มันจบแล้วอ่ะน้องบ่าว
ปื้มจัดดิ
ปื้มจัดดิ
ต้องมีสีฟ้าเฮ้ย
เปลี่ยนสีหน่อยดิ
ไอ้ปื้มพอแล้วปื้มพอแล้ว
ปื้มพอแล้วปื้ม
เดี๋ยวว่า
สวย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 
เออคิดนานอะไรวางแผนอะไรอีก
เออ
ใครมีแค่นั้นมีอะไรคิดให้ต้น
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วต้นพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คิดเยอะไปเปล่า
เว้ย
คิดมากเหรอ
อันนี้คิดเยอะ
เย็ดแม่
เฮ้ยทำไมคิดมากจังอะ
ไม่คิดมากไอ้เหี้ย
เฮียถ้าสควิดเกม
พูดนะ คือเกมอะ
เกม
สควิดเกมมีอูโน่เป็นไงวะเฮีย
เฮ้ยเก็บไพ่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันเก็บอะไรอะเฮ้ย
ไอโจมีแผน
เก็บไพ่ห้า
ไม่อยากให้ปูได้การเพิ่ม
มัน เฮ้ย
เอ้า
ตึกขยายเอา
เฮ้ยเรามากูได้ไงอะ
แล้วกูวนได้ไงอ่ะเอาเฮ้ย
เอาทำไม
ฮัลโหล
เอา
ทำไมวะ
ฮัลโหล10 ใบแล้วนะ
ปื้ม
เอาเฮ้ย อยู่ดีไม่ชอบหาเรื่องให้กูไอ้เหี้ย